สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกแปด มีข่าวด่วนจากธกสสองข่าวมาแจ้งให้ทราบครับ ข่าวที่หนึ่งครับ ธกสขอแจ้งปิดปรับปรุง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการให้ดียิ่งขึ้น วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกแปด ตั้งแต่เวลา ศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ น และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกแปด ตั้งแต่เวลา ศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ น โดยในช่วงเวลาดังกล่าวไม่สามารถให้บริการธุรกรรมด้านการเงินของธนาคารดังนี้ หนึ่ง บริการ บี เอ ซี Mobile App สอง บริการโอนเงินพร้อมเพย์ผ่านระบบ เอ ที เอ็ม ซี ดี เอ็ม สาม บริการ Banking Agent ขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้นะครับ ก็วางแผนการทำธุรกรรมทางด้านการเงินด้วยนะครับ ศูนย์หนึ่งนาฬิกาถึง แปดนาฬิกา ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกแปด ศูนย์หนึ่งนาฬิกาถึง แปดนาฬิกา ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกแปด แอป แอปธนาคารธกสนะครับ ใช้การไม่ได้ช่วงธนาคารนั้น ช่วงเวลานั้นนะครับ แล้วก็การใช้บัตร เอ ที เอ็ม ตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็ตู้ฝากเงินอัตโนมัตินะครับ ให้บริการโอนพร้อมเพย์ไม่ได้นะครับ แล้วก็บริการ Banking Agent ก็คือที่เราไปฝากไปถอนเงินที่ที่ที่อื่นที่ไม่ใช่ธนาคารธกสนะครับ เช่นเซเว่นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เขาหยุดให้บริการในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวที่หนึ่งครับ ข่าวที่สองครับ ธกสประกาศขอแจ้งปิดปรับปรุงระบบเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการร้านน้องหอมจังให้ดียิ่งขึ้น วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกแปด เวลา เวลา ศูนย์หนึ่งนาฬิกาถึง ศูนย์แปดนาฬิกา แล้วก็วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกแปด เวลา ศูนย์หนึ่งนาฬิกาถึง ศูนย์แปดนาฬิกา โดยในช่วงเวลาดังกล่าวไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชันร้านน้องหอมจังได้ ธนาคารขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ครับ รายละเอียดนะครับ ท่านผู้ใช้ Facebook สามารถกดอ่านได้เองที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ครับ สวัสดีครับ